โอ้โห ลองจินตนาการดูสิถ้าคุณถูกคู่หมั้นทอดทิ้งแบบไม่คาดฝันแล้วเพื่อคว้ารางวัลบ้านหรูมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านวอนคุณต้องรีบหาคนมาแซงทำเป็นสามีใหม่ทันทีจะวุ่นวายขนาดไหน นี่แหละคือแก่นเรื่องของซีรีส์เกาหลีสุดฮิต Would You Marry Me หรือในชื่อไทยว่า วิวาห์หลอกๆแต่หัวใจบอกว่ารัก ที่จะทำให้คุณหัวใจเต้นระรัวจากความป่วนๆแบบนี้อยากรู้ไหมว่าคู่รักปลอมนี้จะกลายเป็นจริงหรือเปล่า เข้ามาสัมผัสเรื่องราวนี้ไปด้วยกันเลย ซีรีส์ Would You Marry Me วิวาห์หลอกๆแต่หัวใจบอกว่ารักเป็นการผสมผสานระหว่างความโรแมนติกและความตื่นเต้นที่มาจากชีวิตจริงของสองตัวละครหลัก คิมอูจู รับบทโดยชเวอูชิก ทานยาซุ่นที่สี่ของร้านเบเกอรี่เก่าแก่ที่สุดในเกาหลี ซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัวที่เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์และขนมปังหอมกรุ่นและยูเมรี รับบทโดยจองโซมิน นักออกแบบสาวที่เพิ่งผ่านช่วงเลิกรากับคู่หมั้นของเธอในแบบที่เรียกว่าถังแตกสาหัส เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อยูเมรีได้รางวัลใหญ่จากสลากสำหรับคู่แต่งงานใหม่นั่นคือบ้านทาวน์เฮาส์หรูหราที่เธอใฝ่ฝันมานานแต่ปัญหาคือเธอต้องมีสามีจริงๆถึงจะรับได้ ดังนั้นเธอจึงหันไปขอความช่วยเหลือจากคิมอูจูชายหนุ่มผู้มีชื่อเหมือนกับแฟนเก่าของเธอพอดีแบบน่าอัศจรรย์เพื่อให้เขาสวมรอยเป็นคู่รักใหม่ที่เพิ่งมั่นหมายกันแบบที่เรียกว่าข้าวใหม่ปลามันกำมะลอเพื่อพิชิตและรับรางวัลบ้านในฝันนั้นมาให้ได้ แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ และนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปซีรีส์นี้เต็มไปด้วยอุปสรรคใหญ่โตเพราะมีนักสืบเอกชนที่คอยจับตาดูพวกเขาอยู่ทุกย่างก้าวไม่ให้เขาโกงระบบรางวัลนี้ได้ง่ายๆลองคิดภาพดูสิมันเหมือนกับการเล่นเกมไพ่ที่มีเดิมพันสูงลิบลับเพราะพวกเขาต้องใช้เวลา เก้าสิบ วันเต็มในการพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นคู่รักจริงแท้เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่สืบสวนและคว้าบ้านสุดหรูมูลค่า ห้าพัน ล้านวอนมาให้ได้จะสำเร็จหรือไม่งานแต่งจอมปลอมยุคดิจิทัลนี้กำลังจะเริ่มขึ้นแต่คู่รักหลอกๆจะพัฒนาความรู้สึก กระจริงกริงหรือเปล่านะ ติดตามชมได้แล้ววันนี้ทางดิสนีย์และเตรียมตัวให้พร้อมกับพล็อตที่พลิกผันไม่หยุด นักแสดงนำในซีรีส์นี้น่าสนใจมากมีชเวอูชิกที่แสดงเป็นคิมอูจูหนุ่มเจ้าชู้ที่ดูน่าเชื่อถือภายนอกแต่ภายในเต็มไปด้วยความซับซ้อนจองโซมินในบทยูเมรีสาวแกร่งที่พยายามฟื้นตัวจากความผิดหวังในความรักซอบอมจุนในบทคิมอูจูแฟนเก่าที่เป็นต้นเหตุความวุ่นวายชินซึนกีในบทยุนจินคยองเพื่อนสนิทที่ช่วยเหลือในสถานการณ์ยากและแบนาราในบทแบ็กซังฮยอนเพื่อนสาวที่ให้คำแนะนำที่ตลกขบขันพวกเขาทำให้เรื่องราวนี้ดูมีชีวิตชีวาและน่าสนใจยิ่งขึ้นเหมือนกับการชมละครที่มีเพื่อนๆในชีวิตจริง แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องอาจกลายเป็นข้อถกเถียงบางคนอาจคิดว่าการแต่งงานปลอมเพื่อวัตถุประสงค์เช่นนี้เป็นเรื่องผิดศีลธรรมเพราะมันเหมือนกับการหลอกลวงเพื่อได้ผลประโยชน์ส่วนตัว แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็สอนบทเรียนเกี่ยวกับการพัฒนาความรักที่แท้จริงจากสิ่งปลอมๆและนี่แหละคือส่วนที่หลายคนมองข้ามมันสะท้อนให้เห็นว่าความรักจริงอาจเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดแม้จะเริ่มจากความจำเป็นคุณเห็นด้วยกับการแต่งงานหลอกๆแบบนี้ไหมมันเป็นความคิดสร้างสรรค์เพื่อความรักหรือแค่การโกงระบบบอกความคิดเห็นของคุณ ในคอมเมนต์ได้เลยเราอยากฟังมุมมองจากทุกคน